แต่ว่าพี่แจ็คเอาไงคะ ไปก็ไปนะคะ แล้วก็แบบเกาะแบบคุณหนู เกาะแบบดาวยั่ว ไม่คิดอะไรมาก และอีแอร์จะไปไหน จะไปไหน อีตัวต้นเรื่อง เน่ กลับมาเกาะต่อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเล่น Yuumi support เนาะ แต่ว่าฉันน่ะไปเห็น build ของ Yuumi meta จีนมานั่นเองนะคะ เป็น build แมวจีน ซึ่งจะเอา rune Comet มาเนาะ แต่ไหนแต่ไรน่ะ คือฉันเคยใช้แต่แอรี่ไง แต่ครั้งเนี้ยมาใช้ Comet ก็ดูน่าสนใจนะคะ จากที่ฉันเห็นดูคร่าวๆนะ ฉันว่า build เนี้ยมันน่าจะเป็น feel แบบ poke สนั่นมาก เพราะว่าก็จะอัพ1เป็นหลักนะคะ นี่เริ่มเหรอ เริ่มเลยเอาเซ เป็นแมวยิง Comet ค่ะ เอาเด้ เอาเด้ ยิงมันไปค่ะ โอ้โห แรงมาก แน่ ว่าฉันก็ไม่รอดเหมือนกันวะ ลาก่อน เอ๊ะว่ากินแมว บิวเนี่ยฉันว่ามันก็แบบไม่ได้เน้น heal จ๋าอะไรนะ น่าจะแบบ poke ต้นเกมกลางเกมสนุกอยู่พอสมควรเลย เนี่ย เพราะว่า poke skill 1ไปเงี้ย ก็มี damage เสริมจาก Comet อีก ก็แบบน่าสนใจนะ ฉันรู้สึกว่าบิวนี้น่าจะเล่นสนุกพอสมควร นี่นะ อ้าวไม่โดน คือก็พยายามใช้ skill 1ให้โดนบ่อยๆแหละ พอ Comet รี cooldown เสร็จก็เอาไปเลยค่ะ 1 เมตร นี่นะ ปุ๊บ ตุ๊บ เรียบร้อย คือมันรอดจ้า อีบามจะตายอยู่แล้ว ตบมันค่ะ ตบมันค่ะ คือแบบไม่ตายสักทีนี่แย่ป้าบ เรียบร้อย เข็ด แล้วก็เกาะแบบยั่วๆ เหมือนเดิม เป็นแมวลูกคุณหนู โอเค น่าจะกลับแล้วละมั้ง ก็เกาะเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไร เอ้า มันหายไปหมดเลยอะ น่าจะกลับไปแล้วแหละ ปล่อย skill 1ยั่วๆ ป้าบ Comet อีก เรียบร้อยค่ะ ช่ำๆ เอาดิ เอาดิ ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากอยู่นะคะ ซายาก็น่าจะเป็นงานอยู่พอสมควรเนาะ แมวอย่างฉันก็ นั่นแหละ เกาะช่ำๆ skill 1 poke ช่ำๆ ตายไหมล่ะ ตายไหมล่ะ ฉัน ignite ไปแล้วนะ โอเค ulti เลยไหมล่ะ เอาไหม อีกนิดเดียวไม่ได้ เอาไปเกาะแจ็คแล้วกัน ไปเลยค่ะ เรียบร้อย ตายซะ เก็บมันซะ โอเค อ้าว AD Kitch ไม่ได้เกาะ AD อ่ะเมื่อกี้คือแบบ โอ้นี่ไงเนี่ย มันมาระวังระวังฟิดเดิลมา ไปแก๊งกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ เผื่อจะแบบได้เนาะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เกาะไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ยังรอดอยู่ ด้วยความที่ว่าบิวเนี่ยมันเน้นการ poke เนาะ รองเท้าก็จะออกเป็น Boots of Mana ส่วนชิ้นแรกนะคะ ก็จะออกเป็น Luden Echo เนาะ เป็น damage ดาวเยอะคุณหนู แต่นางบรามอ่ะ เวลาฉันเปิด ulti มันกลางโล่มันก็กัน ulti ฉันได้นะ แต่นี่นะ โดน Comet ต่อช่ำๆ ฉันเป็นฝั่งนั้นฉันรำคาญอี Yuumi มากนะ เอาตรงๆ คือแบบ poke แบบมี damage เสริมจาก Comet อ่ะ มันน่ารำคาญมาก เอาดีๆ แต่ว่าแอดอยู่คนเดียวนะ บามอยู่กลาง ตบมาเลยไหมล่ะ จะเริ่มเลยไหมล่ะ จะเริ่มเลยไหมล่ะ รอจังหวะอยู่นะคะ รอจังหวะอยู่นะคะ นี่นะ Comet ยั่วช่ำๆฉันว่าฉันเห็นฟิดเดิลเดินขึ้นมาอยู่นะ นี่ไงมันมาเปิดหวานเนี่ย Hi bitch อุ้ยแรงมากแฟดเลยหรอ มันก็ทุ่มสุดตัวอยู่นะ เออจบ คือแบบสอง ulti แลกป่าหนึ่งตัวก็อาจจะคุ้มนะคะ มังกรใกล้เกิดแล้ว แต่ป่าฝั่งนั้นตายอยู่นะ ฉันว่าแจ็คน่าจะเอามังกรนะ เพราะว่าเราแบบชนะเลนด้วยตอนเนี้ย โอเค แจ็คว่าเอามังกรนะคะ ซาย่าไปช่วยเพื่อนเอามังกรก็ดีนะคะ โอเค ไปเอามังกรกัน เพราะว่าเดี๋ยวฟิดเดิลมันจะมาแล้วด้วย นี่ไง ปล่อย Comet ยั่วๆนี่ ปาบ แรงค่ะ น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ฟิดเดิลเขาไม่ ulti มาหรอกมั้ง หรือเปล่า Oh my gosh แล้วเพื่อนเราไปแล้วเกาะอยู่นี่ดีกว่า Oh my god ได้ไหมครับเพื่อน เปลี่ยนตัวเกาะ นี่นะ ฉันว่าถอยดีกว่าซายาเลือดน้อยอะดูดีเพื่อนจะตายกันหมดแล้ว คือเราได้ object อะคือเราลดแล้วแหละ นี่นะ ลด ไม่ถึงอะ ไม่ถึงเออแล้วฉันเปิด ulti ไปแล้วจ้า <laughs> อีบางก็กัน นี่นะ Oh my god เธอ3-2นะ ระวังด้วย mana ฉันก็ไม่มีจะใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวปล่อย นี่ skill ดาวยั่วแปะหนึ่งทีพร้อม Comet เบาๆ ฉันว่า ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ต้องถอยละ โดนเคลียร์ กูเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนร่างสิ่งก่อนค่ะ ไม่ไหวนะคะเมื่อกี้ Oh my gosh เกือบขิด แต่ว่าพี่แจ็คเอาไงคะ ไปก็ไปนะคะ แล้วก็แบบเกาะแบบคุณหนู เกาะแบบดาวยั่ว ไม่คิดอะไรมาก และอีแอร์จะไปไหน จะไปไหน อีตัวต้นเรื่อง เน่ กลับมาเกาะต่อ ฝั่งโน้นขิดกัน4ตัวแบบนี้ ฉันว่ามีสิทธิ์เอาป้อมต่อได้นะ โอเค น่าจะได้ป้อมแล้วแหละ เสร็จปุ๊บฉันว่ากลับไปเอา object ดีกว่า ไม่น่าจะแบบดันต่อป้อม2ได้แล้วแหละ ถ้าเราได้ object อันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ เพราะว่าเราได้แบบ object 2อันเลยอะมังกรก็ได้ แล้วก็ไอ้ gorilla turret ก็จะได้อีกนะคะ แต่ฉันว่าจะทันไหมอะนี่ไง มาละ ทันไหมหรือไม่ได้ยังไง คือ mana ฉันก็ไม่ได้พร้อมนะ ออกอดก็เลือดนิดเดียวด้วยอยู่ด้านบน นี่นะ Comet ช่ำๆ mana ไม่พอ ulti ค่ะเอา ulti มาแล้ว เตรียมตัว ulti ยั่วๆ ulti ยั่วๆ ulti ลูกคุณหนูยั่วๆเริ่มมีหน้าที่เกาะแบบช่ำๆแค่นั้น ไม่ต้องทำอะไรเยอะ นี่นะ โอเค คุ้มแล้วค่ะ คุ้มแล้วเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวฉันกลับไปซื้อของดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ขิด ชิ้นแรกนะคะ ก็ลูเดนเนาะ เพื่อความแรงฉ่ำ เป็น support ที่พอจะมี damage เก็บใครได้นิดหน่อยนะคะ ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็น Imperial ละกัน ฉันไปหาซาย่าดีกว่า Oh my god why คือแบบ วิวแอนแชนค่ะ กันซีละหนึ่ง โอ้ยฉันบ้า ป่าฝั่งนั้นเป็นเล่นยากแล้วว่า คือโดนทั้งเก็บ โดนทั้ง EU มีกันซีแย่งปูใดๆอีกนะคะ คือแบบ ฉันว่าแบบทีมเราค่อนข้างนำพอสมควรนะตานี้ ป่าฝั่งนั้นคือร้องไห้แล้วนะ ฉันอยากได้บูจังเลยอ่ะ พอจะมีแบบผู้ชายคนไหนใจดีไหมคะ เอาบูให้หน่อยป่ะ มันแชร์ได้แล้วเหรอมั้ง โอเค เอาบูแป๊บ ไปค่ะ ลุมสถานอโคยนางเซตโตะ เกาะคนนี้ดีกว่า น่าจะลุมได้แหละ เพราะว่าแบบอยู่ตัวเดียวอะเนาะ นี่ไง อยู่กลางสอง เซตโตะอยู่บนหนึ่ง โอเค เอาสิ 5-1 อ่ะ นางบรามมาช่วย นางบราม เตรียมตัวขิด เตรียมตัวขิดค่ะ โอ้ my god เพื่อนได้ไหม ยิงไปสมทบ แฟดหนีหมดเลย แต่อุ๊ย เกือบตาย เฮ้ย ดีนะที่ยังรอด โยเนเก็บได้ปะ อุ๊ย คุ้มมาก แต่ว่าฟิดเดิลมันดันกลางฟรีอยู่นะ แต่ว่า object ใกล้เกิดแล้วด้วย เดี๋ยวตอนนี้ ถ้าฉันกับซาย่าตัดสินใจดันป้อมก็เดี๋ยวค่อยไป object ละกัน แต่อีแอดมากันป้อมจ้ะ เริ่มมาดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ นี่นะ นี่นะ วิวเอนแชนฉันก็ยังไม่มาด้วยนะ ระวังโดนมา ulti ตัน พอแล้ว พอแล้ว โอ้ my god อันนี้เธอหิวละนี่ดอก เธอหิวละ แล้ว <laughs> อีเมลขีด จริงๆรอก็ได้นะ เพราะว่าแบบมันเป็นไฟ 3-5 เนาะ ตัว damage อย่างซาย่าก็แบบไม่อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร มันพลาดแค่ไฟเดียวนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยๆแล้วกัน เอาไงล่ะ จะไปไหน นี่นะ โดนยอ ยิงช่ำๆนะคะ ตอนนี้ป่าฝั่งนั้นตาย ก็อาจจะได้ก็ได้นะ แต่ว่าแค่ระวังแอดมันยิงอันติมาแย่งแค่นั้นแหละ แต่ไม่เป็นไร ฉันบังให้ได้ เดี๋ยวฉันจะบังให้ ฉันจะเป็นแมวที่รับบาทา นี่นะ เป็นไงล่ะ อ้าวขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้มีชีวิตรอดนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ Imperial ส่วนชิ้นที่3เนี่ย เดี๋ยวดูตามสถานการณ์เนาะ ฉันคิดว่าตอนนี้น่าจะต้องออกตัดโล่เนาะ เพราะว่าทีมมีคนช่วยตัดฮิวแล้ว ที่ออกตัดโล่มาก็เพราะว่าเอามากันซีนางโอเลน่านางเซโตะเนาะ ลึกๆแบบนี้เท่ากับ เตรียมตัวสุขิตในวันที่ดืชนะคะบาย 3 ลุม 1 ตามนั้นโจโจ โอ้ยฉันว่าเดี๋ยวฉันช่วยแบบ เกาะไอ้นี้ก่อนละกันเกาะแจ็คแจ็คอยู่ไหนโอเค เพราะว่าน่าจะได้นะแล้วใครสักคนขึ้นไปโซนฉันว่ามันก็น่าจะชนะแหละ โยเนรู้งานเวอร์โอเค โอ้ยตอนนี้ฉันโชคดีจังเลยอ่ะคือทีมรู้งานเรารู้สึกสบายมากเดี๋ยวดันขึ้นเลยก็ได้นะน่าจะได้อยู่ อุ้ยมาจากไหนอะ มาจากไหนอะ เสียแฟดไปแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ฉันก็เสียวิวแอนชาร์ให้เธอแล้วเหมือนกันนะ แรงมากค่ะ แรงมากค่ะอ่ะเริ่ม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 เหรอ เริ่มเหรอ Oh my god โอ้โห ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเนี่ย วิธีการช่วยคือเปลี่ยนตัวสิงค่ะกูไปแล้วเยี่ยมากินแมวนะคะไอ้ผู้บ่าวกินแมวไอ้ผู้บ่าวกินแมวมารับหน่อย เอาสิงโยเนะละกันไป โอเคสบายใจแล้ว ตอนนี้ น่าจะได้ป้อมนะเพราะว่าทีเฮกเรายังอยู่อะแต่ว่า ป่าเราก็คิดแล้วเหมือนกัน ไงดี ไงดี ถึงมันจะมีโล่ก็ตามนะคะ ถอยไหมหรือว่ามาเอาป้อมล่างก็ได้นะคะ มันก็สิ่งเรื่อยๆหวังว่าเพื่อนจะไม่พาฉันขิดแค่นั้นแหละ <laughs> หวังว่าเพื่อนจะไม่พาฉันขิด นี่นะ ulti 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 oh my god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  จะตายแล้ว Help me เอาเกาะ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 โอ้ทันอยู่ทันอยู่เกาะทันอยู่ oh my god 4-1นะนี่สี่โอ้ย จะรอดไหมว่าสถานการณ์แบบนี้ รอดให้ได้นะคะรอดให้ได้นะคะรอดให้ได้นะคะ นี่นะ oh my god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  สรุปคือ รอดค่ะยังอยู่ค่ะ ฉันว่าอย่าเล่นแบบสุ่มเสี่ยงแบบเมื่อกี้อีกเลย เราเล่นแบบ safe ๆหน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้ป้อมกลางแตกแล้วเราก็คงสบายขึ้นนิดนึงแล้วแหละ จะได้เอา object ได้ง่ายขึ้นเนาะ อุ๊ยมาเต็มเลย ไงดีคะ นี่นะ โอ้โอโอ้โอเมื่อป่าจะมารวง AD แต่ฉันใส่ UN Chat นะจ๊ะ เมื่อกี้ฉันว่า ไอ้นั้นน่าจะกดตัวทองไม่ทันนะฟิดเดิลน่ะ เข้ามาลึกขนาดเนี้ยน่าจะแบบกดตัวทองไม่ทัน โอเคฉันว่าไม่ต้องเอาแล้วแหละ object อะฉันว่ามันจบได้แล้วจริงๆ ตัดลงตัดโลก็ไม่ต้องออกแล้วไปจบบ้านมาเลยค่ะยังไงก็น่าจะทันเดี๋ยวฉันช่วยออกมาตีเลยละกันเนาะจะได้แบบจบเร็วๆนะคะ โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Yuumi เมตาบิวแมวจีนนะคะส่วนตัวก็รู้สึกว่าสนุกดีนะมันเป็นบิวที่แบบ poke damage ได้แรงในช่วงต้นเกมกลางเกมเนาะแล้วก็จริงๆแล้วชิ้นที่2ที่3เขาให้ดูตามสถานการณ์เกมเลยเนาะถ้าฝั่งนั้นมี heal เยอะออกตัด heal ช่วยถ้าฝั่งนั้นมีโล่เยอะก็ออกตัดโล่ช่วยนะคะ แต่ถ้าฝั่งนั้นนะมันไม่ได้มี heal หรือโล่ที่เยอะจนน่ากลัวเนาะก็ไปออกของช่วย sup ทีมเนาะอย่าง Imperial กับ Harmonic Echo เลยนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ ใครยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย